ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ถึงเวลาที่ต้องเอาประวัติเหี้ยๆของน้าตอออกมาแล้ว ทำนิสัยต่ำตมตั้งแต่เด็กยันแก่มึงไม่คิดจะเปลี่ยนนิสัยขี้อิจฉาเห็นพี่สาวได้ดีแม่งร้อนตายอีดอกซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายในโลกออนไลน์นะครับมาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้โดยคุณจักรีนะครับได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่านึกว่าอีตอจะหยุดครั่งแม่งมันเป็นที่สันดานนิสัยจริงๆนะอีกสามวันจะลงโพสต์เพราะประวัติมันยาวทำไมถึงเลิกกับเมียที่พ่อตามีฐานะก็พาขุดกันครับ ลองมาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับคนแรกบอกว่ารอมานานมากๆไข่สักทีเหอะจะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยคนถัดมาครับบอกว่ารอรอคนถัดมานะครับบอกว่ารอครับ คนถัดมานะครับบอกว่าปักหมุดรอเลยคนถัดมานะครับบอกว่า รอรอคนถัดมานะครับบอกว่าจัดมาเลยคนถัดมานะครับบอกว่ารีบจัดนะวัยทองใจร้อนอารมณ์แปรปรวนฟ้าฟ้าวคนถัดมานะครับบอกว่าวัยรุ่นก็ใจร้อนไม่แพ้วัยทองค่ะคนถัดมานะครับบอกว่าเอามากูไม่เข้าใจว่าตอนนี้น่ะสมองเขาคิดไรนะไลฟ์สดโพสต์แต่ละอย่างคนถัดมานะครับบอกว่าใช่เลยเอาให้ถึงที่สุดเลยกันที่คุกน่ะคนถัดมานะครับบอกว่าขุดมันให้ลึกๆคนถัดมานะครับบอกว่ามันเป็นที่สันดานแล้วบักตอน่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าเลวยันไส้น่ะจัดเลยโคนันคนถัดมานะครับบอกว่าขุดมันขึ้นเลยแอดคนถัดมานะครับบอกว่าใช่จัดมันเลย คนถัดมานะครับบอกว่าขุดเท่าไหร่ก็ไม่สะเทือนหรอกหนังหน้ามันอะสันดานขี้อิจฉาไม่เว้นแม้แต่ครอบครัวมันเองคนถัดมานะครับบอกว่าจัดเลยแอดคนถัดมานะครับบอกว่าจัดจัด คนถัดมานะครับบอกว่าอยู่ที่สันดานจ้าคนถัดมานะครับบอกว่า ป่วยจิตจริงๆนะคนถัดมานะครับบอกว่าจัดไป คนถัดมานะครับบอกว่าเอาให้หนักครับ คนถัดมานะครับบอกว่าตามตามคนถัดมานะครับบอกว่าแต่ไม้แก่มันดัดยากนะ มันฝังอยู่ในสายเลือดอย่าลืมสิว่า อีนางกระรอกน่ะ กระแต มันได้นิสัยใครมาคงยากต้องตายไปกับตัวเองคนถัดมานะครับบอกว่าโดนเต็มๆบักสองร้อยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคนถัดมานะครับบอกว่าแชร์ออกมาให้โลกรู้เลยอย่าเก็บไว้คนถัดมานะครับบอกว่ามันเป็นสันดานจ้า คนถัดมานะครับบอกว่าเอามันให้ไปอยู่ในรูหมาเลยน้องรักของพี่คนถัดมานะครับบอกว่า จัดเลยค่ะน้องจักรีมันร้ายเกินเยียวยาน่ะสองคนพี่น้องบักตอกับอีเขียวคนถัดมานะครับบอกว่าหมาตัวผู้วิ่งตามหมาตัวเมียออกไปจากบ้านแล้วก็สมสารกลับมาบ้านแถมเป็นขี้เกลื่อนกลับมาด้วยคนถัดมานะครับบอกว่าคนแบบนี้จะเปลี่ยนนิสัยได้เร่อเห็นมันอย่างหน้าด้านไลฟ์สดอยู่ตลอดคนถัดมานะครับบอกว่าใช่ตอนนี้ดิ้นสุดน่ะคือไอ้สองร้อยนางเขียวคนถัดมานะครับบอกว่า นี่แหละตัวการดิ้นกว่าใครนิสัยขี้อิจฉาคนถัดมานะครับบอกว่าจริงเข้าไปกดติดตามเพจมันอะไว้ส่องคำพูดมัน คือริษยาเขาล้วนๆความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความโดยมีเนื้อความดังนี้ วันนี้ตาชาญขับรถผ่านบ้านป้าแตนแล้วก็ขับกลับ จะว่าไปก็สงสารแกนะ จะมาบ้านนี้ก็กลัวลูกอีกทางว่าผมไม่เคยด่าตาชาญผมเข้าใจหัวอกเพราะอีกทางกีดกันไม่ให้มาหาลูกทางนี้ผมเข้าใจแกเลยตาชาญแกเป็นกลางรักทั้งสองทางเลย แฮชแท็ก ถูกกดดันไม่ให้มาหาลูก อีกบ้านหนึ่ง กลับบ้านไปก็โดนลูกด่า ถ้ามาอีกน่ะบ้านหนึ่ง พยายามกีดกันไม่ให้พ่อมาหาลูกอีกบ้านได้ แต่มาแอบดูแล้วก็กลับบ้านเพราะอีกทางก็คือลูกชายและลูกสาวสองคน ลูกชายแกก็รักและตามใจมากเกินไปเลยโตมาเอาแต่ใจกีดกันไม่ให้พ่อมาหาลูกอีกบ้านเพื่อจะแบล็กเมย์ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปมีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า แล้วทำไมต้องกลัวลูก ลูกคนไหนผิดเราก็ว่าไปตามผิด ตานั่นแหละผิด คิดผิด ทำผิดต่อลูกที่ดีไม่รักไปรักคนเลวเองน่ะ ผมคนหนึ่งแหละไม่เห็นใจอยากเลือกข้างเองนะ คนถัดมานะครับบอกว่าระวังโดนไอ้กระรอกฟ้องนะลูกชาย คนถัดมานะครับบอกว่าสงสารแกเนาะ แกคงคิดถึงป้ากับหลานน่ะสู้ๆนะคะสักวันก็คงดีขึ้นเองเชื่อว่าตาเองน่ะก็รู้สึกว่าป้าเป็นลูกที่ดีแต่ตาก็พูดไม่ได้ คนถัดมานะครับบอกว่าตาชาญคิดถึงป้าแตนและหลานสองคน คนถัดมานะครับบอกว่าอย่าไปว่าแกเลยแกคงดีใจกับป้าแตน แต่แกน่ะเดินพลาด มาตั้งแต่ต้น คงต้องรอคดีจบน่ะถึงจะมองว่าควรจะต้องทำตัวแบบไหนให้ครอบครัวกลับมาเหมือนเดิมแต่ก่อน เอวังพังไปทั้งชีวิตเห็นใจป้าแตนและลุงพลมากคนถัดมานะครับบอกว่า แต่ถ้าตาแกมั่นใจในตัวลูกสาวลูกเขย ว่าไม่ได้ทำน่ะตามที่สาสงสัยแกก็จะมาได้แต่นี่แกเริ่มไม่แน่ใจในตัวลูกสาวลูกเขยหรือเปล่าถึงมาไม่ได้น่ะสงสัยค่ะคนถัดมานะครับบอกว่า ตาแกไม่มีโซเชียลในมือแต่ลูกชายกระรอกน่ะ รู้ว่า เอฟ ซี ลุงด่าว่าพ่อได้คนถัดมานะครับบอกว่าจริงๆน่ะ พี่ก็สงสารแกนะเป็นพ่อแกรักป้าแตนมากแต่มาหาก็ลำบากใจสงสารแกจริงๆคนถัดมานะครับบอกว่าเอ็นดูตาแกนะ ความเป็นพ่อน่ะแกก็ลำบากใจอยู่นะ ถ้ามันไม่มีอะไรในกอไผ่น่ะตาแกคงเดินมาเล่นสบายมากแล้วแหละ นี่ต้องมีอะไรทางโน้นแหละ คนถัดมานะครับบอกว่า เศร้าใจแทนแกนะหัวอกคนเป็นพ่อคนถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆเด้อตาชาญจักหน่อยน่ะก็ผ่านเรื่องร้ายๆไปดอกจ้า ความคืบหน้าล่าสุดป้าแตนสุดทนบอกน้องเลิกแขวะ นางสมพรหลาโพหรือป้าแตนป้าของน้องชมพู่บอกว่าตนไม่ได้ติดตามมาสักพักแล้ว เลยไม่รู้ว่าน้องไปว่าใคร แต่การจะลงคลิปอะไร ก็ไม่ควรจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน อย่างหมอปลายืนยันว่าไม่ได้เกาะกระแส ตั้งแต่แรกแต่เขามาช่วยหาหลักฐานด้วยซ้ำ ต่างจากคำที่น้องพูดเพราะหมอปลาหาหลักฐานทุกอย่างเพื่อจะเชื่อมโยงไปหาคนที่ทำร้ายหลานให้กับตำรวจ น่าจะขอบคุณหมอปลาเสียด้วยซ้ำ ความจริงอยากให้คนที่โพสต์คลิป ลองดูลองอ่านในคอมเมนต์บ้างอาจจะมีคนที่มาพูดหรือมีคำสอนจนคิดได้บ้าง ถ้าคิดไม่ได้ก็ปล่อยเขา เราห้ามน้องไม่ได้ แต่อยากให้น้องคิดสักนิด เวลาพูดพาดพิงถึงคนอื่น บางทีไม่ใช่เรื่องของตัวเองแต่ก็ออกมารับตัวแทนคนอื่น ทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยมันก็ไม่เหมาะ นางสมพรกล่าวทิ้งท้ายอีกว่าหมอปลากับพี่น้ำฟ้าภรรยาหมอปลารู้ดีว่าตนให้กำลังใจหมอปลาอยู่แล้วไม่ว่ากระแสจะมาแบบไม่ดีแต่ตนทำด้วยใจ การกระทำอยู่ที่ตัวเรา ทำตัวให้ดีไม่ต้องไปดูคนอื่นน้องมีความสามารถเยอะ อยากให้น้องทำ YouTube ช่องของตัวเองหาจุดที่ดีไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วให้คนอื่นเขามาว่าอยากให้น้องมีรายได้ให้ทำเรื่องที่สร้างสรรค์ ดีกับสังคมและดีกับตัวเองด้วยซึ่งภายหลังที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนในโลกออนไลน์นะครับมาแสดงความคิดเห็นกับข่าวนี้คนแรกบอกว่าบักตอสองร้อยน่ะวันๆสมองมันคงคิดดีไม่ได้น่ะ แฮชแท็ก อิจฉาล้วนๆเดี๋ยวสักวันคงได้เอาไปศรีธัญญาแน่ๆคนถัดมานะครับบอกว่าบักน้าตอมันสร้างกระแส เรียกยอดวิวในช่องค่ะออกมาด่ามาแขวะพี่สาวเป็นวันๆน่ะเพราะอิจฉา เห็นพี่มีงานเข้ามาเรื่อยๆวันนี้พี่สาวพี่เขยถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์บำรุงดวงตาเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะหาเรื่องไลฟ์สดแขวะอีกละอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ คนต่อมานะครับบอกว่าบักตอน่ะอิจฉาหนักใครกันแน่สร้างกระแส เรื่องคดีไม่คืบแต่แขวะเก่งนะคนอื่นนะบักตอสงสารหลานตัวเองบ้างไหมคนต่อมานะครับบอกว่าหมอปลาน่ะเขาเป็นคนดีช่วยเหลือคนแต่คนที่ว่าเขาน่ะคือมือไม่พายเอาตีนลาน้ำไฟอิจฉาเขาล้วนๆ เด็กๆน่ะยังดูรู้เลยคนต่อมานะครับบอกว่า คิดจะทะเลาะกับหมอปลากระดูกมาคนละเบอร์นะไอ้โจรสองร้อยคนต่อมานะครับบอกว่าป้ากับลุงน่ะน่าจะลองบอกว่าฟ้องสักทีหนึ่งนะดูซิว่ายังจะแขวะแซะอะไรอีกไหมคนต่อมานะครับบอกว่า ตอนายเป็นอะไรมากหรือเปล่าน่ารำคาญ ไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่ขยันแขวะจังน่ะ